ก็ยัดไปเรื่อย
Your turn to ban.
แบท
แดนเซอร์ไม่ได้ไม่ได้
สาวแม่ง
มีสาวเหรอ
<laughs> เอาไว้หลัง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 ๆเนี่ยหลังหลังได้สาว
โอ้ยสาวตั้งแต่แรกๆเลยแหละ
สาวเหมือนกัน
อืม
อืม
บินตัวบินตัวบิน
<laughs> หมายถึงว่าสาวแตกเลยใช่ไหมโดนโดนไล่ตี
Ten seconds remaining.
ต้องชนแล้วนะ
Five seconds remaining.
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โหเฮีย
โอ้โห
ไอโอเหรอ
มันมั่นใจอะไรได้ไหมไอโอเนี่ย
เออต้องมั่นใจมากเลยนะเนี่ย
เล่นไอโอกับคนอื่นด้วยนะ ไม่ใช่เล่นกับเพื่อนตัวเองด้วยนะ เรารู้ขารู้ใจกันไหม
เฮ้ยเสร็จเลย
อืม ทำงานเลี้ยงอะไรไม่รู้ที่บริษัท
งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา
เกมไว
อืม
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย
เค
อย่างน้อยไอโอมันก็
มาเติมเงินนะเว้ย
เออว่ะมันต้องมั่นใจว่ะ
เติมนะเว้ย
แล้วเราล่ะ
ดูดีดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
เราไม่ก็ เติมเหมือนกัน
Prepare for battle.
เติมเงิน
เติมใจเหรอ
เติมเนื้อ หวดแม่ง ขมับแม่ง
กวนตีนขมับแม่ง
Thirty seconds to battle.
อย่างเงี้ยมีตัวยิงไกล
เฮียมอร์ฟิน
ทิ้งกล่องข้าวยัง
กินกล่องแก้ว
ปิดเปียปิดทีวีแล้วปิดปลั๊กข้างล่างไปเลยปิดสวิตช์ปลั๊กไปด้วยเลย ปิดไปให้หมดนั่นแหละ
ขอบคุณด้วยเนาะ
The battle begins.
เอาเร็วเอาเร็ว
ปิดไฟอะไรไปปิดเออ
ไม่มาเอาว่ะ
รู้เปล่ามันอยู่ข้างล่าง
ปิดปลั๊กปิดไฟอะไรให้หมดเลย
ไปทางนู้นทางนู้น
แล้วก็ไปนอนแล้วสี่ทุ่มนั่นน่ะ
ไป เฮ้ย
เอมานาหกเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยมันมันเชื่อมให้ตลอดเลยปะเออเก่งว่ะ
แรงๆถ้าไม้ตายมันทำอะไรได้วะไอโออะ มันพาเราไปไหนก็ได้เหรอ
มาเราไปที่ไหนก็ได้ ไม่บอก
อ่า
ไม่รู้ว่ามีไอ้ตาเอ้ยมันมานู่นสามตัวเลยเหรอ
ก็
เอ้าไม่ตีว่ะอะไรวะ มีแต่ต้าที่เคยเล่นป่ะไอโอ
กูเล่นนิดหน่อย
มันทำทำอะไรได้ถ้าไม่ตายมันคืออะไรอ่ะ
โอ้วาร์ปไปไหนก็ได้
แค่นั้นเลยเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อืมเอาเพื่อนไปด้วยไง
บัฟคนเดียวหรือทั้งทีม
เอาเพื่อนไปคนเดียว
เออไม่เหมือนนู่นนู่นไปได้ทั้งทีมอ่ะ
เออใช่
มันมัน skill skill เด่นมันไม่ได้อยู่ที่ ulti ตัว ไอ โอ
อ่ะที่มันตัววงวงอ่ะปิ้งปิ้งปิ้งอะนะที่มันกระจายวงอ่ะ
ที่มันเชื่อมกับเพื่อนแล้วก็ เหมือน buff ให้เพื่อนตลอดเวลาเพิ่มทั้ง
อ๋อ
mana เพิ่มทั้งเลือดเพิ่มทั้ง speed การโจมตี
เหมือนให้เบสซิ่งเพื่อนนี้อ่ะ
โอ้ยโอ้ยนุ่ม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 
อื้อหือ อยากรู้ไหมล่ะเดี๋ยวแมตช์หน้าเขาเล่นให้ดู
ไม่อย่าเลยไม่เป็นไร
เฮ้ยไอ้ตามมาแล้วมันตายมันตาย พอแล้วพอแล้วเลือดมึงดูด้วย
เฮียนี่
เจอเลนส์สองตัวเลย
ยังลืมกูอีกสัก
ไอ้เหี้ยมันกระสุนมันเร็วอย่างวะ เอาหญ้าไปกิน
อืม
เออ หวดเข้าไป อืมตีไม่โดน
กลางหายไปไหนอะ
เมื่อกี้ยังยิงอยู่เลย ไม่น่าจะว้าไปเร็วขนาดนั้นนะ เนี่ยมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหวาดมา มันมันคลองตลอดเลยว่ะหวาดแก้ไม่ได้ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหวาดมาดีกว่า
มันมีหวาดแน่นอนอะ
เออใช่มันถึง
ชัวร์เพราะว่ามันยิงกูโดนทุกดอกเลยเนี่ย
อย่างนี้
หึ
มันก็หายนะ
เดี๋ยวรอคลิปดันกัน
That's right.
อืมนี่มา นี่ไง
แวดโดนกูทุกดอกเลยเว้ย
มันมีหวาดตรงนู้นด้วยอื้อหือ
อืมเยอะจริง
ไม่โดนวะ
ๆเฮ้ยทิงเกอร์มา มิสไซล์มันลอยมาเนี่ย
โอ้
ปักก็ไม่อยู่นะ
ปักมาข้างล่าง
โดนไปไป
มันก็ บนมา
บนทาง
โอ้ย
เอ๊ะก็สองนี่หว่าตัวเดิมนี่
But I got bigger
สองไอ้ไอ้ไอ้ปักหน้ามันลงไปข้างล่างเนี่ยเหรอ
Your top tower is under attack.
อื ตัวเดิมปกติ
Dire's structures are fortified. Radiant structures are fortified.
The Deep Ones return me to duty. Yes. I'll treasure this. Onward. On their tail. Patrolling.
เอาแยะเอาแยะไอ้เฮียมีวานอีกแยะรู้ทุกการกระทำจริง
เอ้ย Google เปิดไฟ
ไอ้เหี้ย
ๆดีนายปะป้อม
Your top tower has been denied.
Slither.
ข้างล่างหายหมดนะ
เฮียนี่มาจากไหนเนี่ย
Face me.
มากลางกันแล้ว
ใช่เพราะมันตี
มันตีโคตรเร็วเลยสัส
Structures are fortified.
ตีกูไปแล้วมันก็ วนไปแล้วมันต้องไปกลางกันแล้ว
Yes. My strength
เฮ้ยอันนี้มา
increase. Deep ones guide me.
อุ้ย
After them,
เย้ย โอ้ยโอ้ย
your armor melts away.
ไอ้เหี้ย
ไม่ตายกูยังไม่ตาย
ไอ้
Your middle tower is under
To the
ไอโอมีประโยชน์ป่ะเฮ้ยใช้ได้ว่ะอ้าว
attack.
Mm. Look to the foe.
อืม
No delay. Cowards. In over your head.
มาล่างละ
เดี๋ยวเสือมาเอาเอาไหม
มีส่งของมาที่บ้านนะคลิปอ่ะใครกดไปได้หน่อย
เออไป
The enemy's middle tower has fallen.
ที่ป่า
น่าสนใจ
อ้าวไม่มีแล้วนี่เอาไปแล้ว
เออ
ไปหยิบมาแล้วไปหยิบมาแล้ว
ไอ้โจ้ไปแล้ว
นี่นี่นี่เอาไปเอาไป
I
เอาแล้วก็ไปแย่มัน
go. I rush to defend.
ขอขอของขีดป่าบ้างไหมเนี่ย
Keep a lookout. To the fight.
นี่
Shiny as shoals. Onward.
Your middle tower is under attack.
ปักแล้วกูปักหวาดข้างบน
A soldier's fortune. Mm.
Your middle tower is under attack.
เฮ้ยเฮียจะแตกแล้วนี่หว่าดีนายเลยดีกว่า
อุ้ย อื้อหือ
Your middle tower is under attack. Your middle tower has been denied.
ล่าง
Guard well.
Slither.
ไปกันบนก่อน
เออ
Yes.
ขอฟาร์มแป๊บนึงเฮีย
To the deeps with you. My power grows. I rush to defend.
อ่า
อือหือ
เฮ้ยโดนข้างบนเหรอ
Radiant structures are fortified.
มีกันกลางปะ
เฮ้ยกูโดน
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยเพิ่งเห็น
Has fallen.
Back to light and air. Deep ones guide me.
เดี๋ยวเอ้ย อืม เอ้ย
Yes.
เอาไหม
มันอยู่ตรงนี้ เอ้า
อ๋อ
ทำไป
Revealed.
เร็ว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 ก่อนที่กูจะตายเร็วเร็ว
ยิงมันไม่ได้วะ
โอ้โห
อ้อย
Duty.
ไอ้เหี้ย